สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆมาฝึกอ่านและเขียนคำภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆมาดูคำแรกเลยค่ะคำว่ากะปิ เขียนยังไงคะ สะกดพร้อมกันค่ะ กออะกะ ปออิปิ กะปิ ต่อไปนะคะคำที่สองคำว่าจะปะ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ จออะจะ ปออะปะ อ่านว่าจะปะ ต่อไปนะคะคำที่สามคำว่าราชาค่ะ สะกดยังไงคะ รออารา ชออาชา ราชา ต่อมานะคะคำว่าตาดีค่ะ สะกดพร้อมกันค่ะ ตออาตา ดออีดี ตาดี ต่อไปค่ะคำว่าอีกาดุ สะกดพร้อมกันนะคะ ออีอี กออากา ดออุดุ อ่านว่า อีกาดุ ต่อไปค่ะคำว่าอาจู สะกดพร้อมกันนะคะ ออาอา จออูจู อ่านว่า อาจูคำต่อไปเลยนะคะคำว่าปุปะค่ะ สะกดพร้อมกันนะ ปออุปุ ปออะปะ อ่านว่าปุปะ ต่อไปนะคะคำว่า กาตีอา สะกดพร้อมกันค่ะ กออากา ตออีตี ออาอา อ่านว่า กาตีอา ต่อไปนะคะคำว่าปิติ สะกดได้ไหมคะสะกดพร้อมกันนะคะ ปออิปิ ตออิติ อ่านว่า ปิติ ให้เด็กฝึกอ่านนะคะ แล้วเขียนลงในสมุดด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กฝึกเขียนคำผสมสระต่อไปนี้นะคะ โดยไม่มีตัวสะกดค่ะ เด็กๆมาดูข้อหนึ่งเลยนะคะ สระอะไรคะ ใช่ค่ะ สระอะมีสองหัว มีคำอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น จออะจะ ปออะปะค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ2สระอะไรคะ สระอาลากข้าง มีคำว่าอะไรมั่งคะยกตัวอย่างให้ดูนะคะคำว่าตออาตา กับนออานาค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กเขียนเองเลยนะคะ ข้อ3สระอะไรคะ สระอิไม่มีขีด เด็กๆเอาพยัญชนะมาผสมกันเลยค่ะ ได้คำอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ ตออีติก็ได้ค่ะ ปออีปิก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นนออีนิก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4สระอะไรคะ มี1ขีด สระอีค่ะ เด็กๆลองเอาพยัญชนะมาใส่นะคะ มีตัวอะไรบ้างคะ ดอ อี ดี ก็ได้ค่ะ มีอะไรอีกคะ กอ อี กี ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นมอ อี มี ก็ได้นะคะ ให้เด็กลองเอามาผสมดู ต่อไปข้อ 5 ค่ะ สระอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สระอึ มีวงกลม เด็กก็หาพยัญชนะมาใส่สระอึเลยค่ะ ได้อะไรมั่งคะ ใช่นะคะ บางคนก็ได้คำว่า กออึกึ ฮออึฮึ ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 6 สระอะไรคะ สระอือ มีสองขีด ต่อไปค่ะ ข้ออะไรคะ ข้อที่ 7 สระอะไรคะ สระอุ ลากลงมา เด็กๆก็หาคำมาเติมเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 8 สระอะไรคะ สระอู ลากขึ้นไป เด็กๆก็เอาพยัญชนะมาผสมสระอูสองคำนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กเขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วส่งมาให้ครูขวัญดูค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย